เจ้าจังแม่นเป็นไห้ เข้าแรงแกงไงเฮ็ดไว้ก็บ่มากิน เอิ้นใส่ยามใดทำท่าบ่ได้ยิน เห็นแต่อ้ายอินหน้าเฟซเป็นประจำ เจ้าเป็นไห้อีหลี บัดคนอยู่พี่อ้ายบ่อยากเว้านำ นางกดแต่ไลอยู่นำนำ นางกดแต่ไลอยู่นำนำ จังแม่นเวรกรรมอ้ายมาเป็นหลายตาง เด็ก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 แล้วก็บ่ยอมเขานอน เจ้านั่งอ่อนจนฟ้าแจ้งจางปาง เพื่อยามใดก็ลอยออกทางหน้าต่าง เพื่อยามใดก็ลอยออกทางหน้าต่าง อ้ายเฮ็ดคือจังเป็นผู้บ่าวสำน้อย เจ้าจังแม่นเป็นไห้ ระวังเด้ออ้ายค่อยสิตามไปซอย ขั้นข่อยเห็นอยู่กับสาวสำน้อย ขั้นข่อยเห็นอยู่กับสาวสำน้อยข่อยสิสับเจ้าก้อยใส่กับเฟซบุ๊ก เจ้าจังแม่นเป็นไห้ เข้าแรงแกงไงเฮ็ดไว้ก็บ่มากิน เอิ้นใส่ยามใดทำท่าบ่ได้ยิน เห็นแต่อ้ายอินหน้าเฟซเป็นประจำ เจ้าเป็นไห้อีหลี บัดคนอยู่พี่อ้ายบ่อยากเว้านำ นางกดแต่ไลอยู่นำนำ นางกดแต่ไลอยู่นำนำ จังแม่นเวรกรรมอ้ายมาเป็นหลายตาง เด็ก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 แล้วก็บ่ยอมเขานอน เจ้านั่งอ่อนจนฟ้าแจ้งจางปาง เพื่อยามใดก็ลอยออกทางหน้าต่าง เพื่อยามใดก็ลอยออกทางหน้าต่าง อ้ายเฮ็ดคือจังเป็นผู้บ่าวสำน้อย เจ้าจังแม่นเป็นไห้ ระวังเด้ออ้ายค่อยสิตามไปซอย ขั้นข่อยเห็นอยู่กับสาวสำน้อย คันข่อยเห็นอยู่กับสาวสำน้อยข่อยสิซับเจ้าก้อยใส่กับเฟซบุ๊ก
สบายดีท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการดูดีมีสไตล์กับน้องแหม่มภาวดีนะเจ้าทาง เฟซบุ๊กไลฟ์แล้วก็ขอต้อนรับทุกทุกท่านนะเจ้าอุ้ยมื้อนี้เป็นจังได <laughs> น้องแหม่มมีผลงานใหม่ล่าสุดใหม่เอี่ยมอ่องแล้วก็อื้อหือกันประจำอย่างที่บอกเดี๋ยวน้องแหม่มพอยังปรับปรุงกำลังปรับปรุงทดลองออกอากาศอยู่เนาะสบายดีทั่วโลกเลยแล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ My World นะเจ้านี่แหละทางไลฟ์บีซีเพิ่นบอกว่า บีซีบ่บ่แม่น บีซี thank you for เอ่อเพิ่นบอกว่า so beautiful thank you นะเจ้าหลายคนก็บอกว่าห้วยขึ้นนานออกแท้โอ้ยคนขี้หายก็ต้องอาศัยแต่งตัวก่อนแล้วเนาะคนเบิ่งทั่วโลกเนาะอาส่งกำลังใจมามีผู้ใดแน่ เอ่อขอสบายดีภายในเนาะอันส่งเมสเสจมา สบายดีน้องคันทลีจากอิลลินอยสาวงามเนาะผู้ใดนักร้องผู้งามก็ติดต่อได้เนาะ คิดบ่ออกบอกใครไม่ถูกอยากได้อะไรไม่มีโปรดมาดูรายการดูดีมีสไตล์จะได้สิทธิ์วันนั้นอยากได้นักร้องงามๆต้องติดต่อได้เลยน้องคันทลีอยู่ทางอิลลินอยเนาะไทยไต แล้วก็สบายดี เอส เจ เนาะแล้วก็สบายดีน้อง แก้วพิลล่าอยากได้กับข้าวแซ่บๆใส่หมก บอกแล้วว่าอย่าโทรถ้าโทรแล้วสัญญาณจะปิดทันทีนะเจ้าอย่าโทร <laughs> พี่วิกกี้เอ้ยอย่าฝ่าโทรมาเด้อเอ้ยเด้อผู้ใดหูจักเราน้องต้อยแท็กไปบอกพี่วิกกี้หน่อยอย่าโทรพี่แหม่มออกอากาศอยู่นะเจ้ามีอะไรฝากข้อความไว้ขอเวลานิดเดียวบ่โดนนะเจ้า น้องแก้วพิลล่าเพิ่นอยู่ทางลุยเซียนาเป็นแฟนรายการน้องแหม่มนะเจ้าแล้วก็ท่านสามารถดูย้อนหลังทางลาวไอทีวีพร้อมกันเลยเนาะจัดให้เลยเพราะเนื่องจากน้องแหม่มบ่ค่อยมีเวลาหลายเมื่อเช้านี้ได้เว้ากับหัวหญ้าแล้วเพิ่นว่าจะยิงออกพร้อมกันทางเอ่อ ลาว ไอทีวีเนาะแล้วก็ผู้ใดอีก แล้วก็สบายดีเอื้อยดีเจเสียงหวานลาวเรดิโอนะเจ้าเพิ่นก็อยู่ทางแคนาดาสบายดีพี่น้องแคนาดาเนาะแล้วมีผู้ใดอีกเนี่ย อ้าว แล้วก็มีอ้ายซุกแอเนาะโอ้สองคนนี้ไม่ห่างกันเลยเหมือนปาต้องโกเลย อ้ายซุกแอบ่แน่เด้อหลังจากบุญไทยดำ ว่าไว้สองความเนาะเดี๋ยวทีมงานเพิ่นมาเพิ่นจะพาไปสำหรับสาวๆที่อยากจะทำคิ้วถาวรสามมิติหกมิติเตรียมตัวสวยเพิ่นเพิ่นแจ้งมาละมีประมาณหนึ่งกลุ่มอยากงามขอเพียงแต่ส่งเสียงมา น้องต้อยจ๋าแท็กไปบอกพี่วิกกี้หน่อยนะพี่แหม่ม on air อยู่นะจ๊ะขอบคุณมากที่คิดถึงใครที่เข้ามาทักมีใครอีกสบายดีน้องไม่มีคนงามแล้วก็น้องแซนดี้จากอาร์คันซอน้องไม่มีจากไอโอวาพักฟื้นมาเด้อควันเอ้ยนั่นนะโอ้ยส่งหัวใจมาเยอะจังเลยเนี่ยแสดงว่าน้องมิมี่เป็นคนที่ in love นะเป็นผู้หญิงที่หวานและ in love เนี่ยเนาะอ่ะมื่อนี้ถามมาพี่แหม่มแต่งตัวแบบไหนอ่าถามมาก็ตอบไป วันนี้ได้ออกแบบเสื้อผ้าสวยๆจากพี่วิกกี้ลาสเวกัส แล้วก็ย้ำใครซื้อสินค้าเหมือนเดิมชุดนี้ปล่อยได้ เพิ่นบอกว่าถ้ามีแฟนคลับเพิ่นสั่งซื้อสินค้าแต่เพิ่นขอให้จังไดล่ะ เหมือนเอ้ยคำหรือว่าเอ้ยคิมเพิ่นได้เสื้อสีชมพูไปแล้ว sorry พี่วิกกี้เนาะแล้วก็ ชุดนี้ ออกแบบง่ายๆเนี่ยเรียบๆ ใครที่คิดว่าใส่เสื้อมีเดียมใส่เสื้อซื้อสินค้า เดี๋ยวเขาคงทีมงานคงให้แล้วก็ตุ้มหูงามบอมื้อนี้มันมันใส่มุกเพราะว่า ได้ใส่จี้เห็นจี้นี่ไหมสวยไหมเนี่ยจี้จี้หัวใจเนี่ย ใครที่ไม่มีหัวใจโปรดมาดูตรงนี้แล้วจะมีหัวใจนะจ๊ะเห็นไหมตัวนี้ถามมาว่าอะไรนะน้องมิมี่เดี๋ยวพี่แหม่มดูหน่อยซิป้าดูหน่อย สวัสดีค่ะคุณป้า เมื่อวานไม่ได้ดูป้าเสียใจมากค่ะวันนี้ก็ไม่อยากเสียใจก็ดูสิจ๊ะ แล้วก็น้องแซนดี้ไฮเอื้อยแมมสบายดีน้องแซนดี้ งามหลายค่ะค่ะค่ะ ลูกสาวแม่นี่เป็นจังสีทุกคนนะเจ้าน้องแหม่ม มื้อนี้ได้มีการประชุมกันเรียบร้อยแล้วว่า เราจะมาเจอกันทุกวันอังคารวันพุธวันพฤหัสนะเจ้ามื้อละชั่วโมงก็ยังดีประมาณสักเอ่อ มื้อละชั่วโมงน่าจะเป็นประมาณ สองต่อเนาะสองช่วงช่วงแรกแล้วก็ช่วงที่สองท่านใดที่มีอย่างให้เขานะครับไส้วันนี้มีโอกาสดีใจขอบคุณและสบายดีอาจารย์เพิ่นซื้อว่า อาจารย์โอ้เดี๋ยวนะ เพิ่นแต่งเพลงให้ก็น้อยมีหลายอาจารย์เมื่อนี้มีโอกาสได้เว้ากับอาจารย์วิกกี้เพิ่นเพลงของเพิ่นสิ้นหวังกำลังตัดต่อคิดว่าวันสองวันได้ดูแน่นอนเมื่อกี้ออกรายการนั้นน้องแหม่มเอาพอยังพอ Facebook ให้ฝากไปให้เอ้ยตุกตาอยู่ทางเทนเนสซีเนาะแล้วก็เอ้ยแดงบ้านไซเงินอยู่ฮิวสตันนะเจ้าแล้วก็แฟนคลับน้องแหม่มทุกๆคนเลยนะเจ้า มีอย่างให้รับใส่ก็บอกแล้วก็งานบุญให้ดำพบกับน้องแหม่มแน่นอนแล้วก็วงแบนด์หลายๆแบนด์ไปซอยกันบุญให้ดำไอว่าวันที่สอง สามโปสเตอร์ออกมาแล้ว น้องเพิ่นก็ confirm ว่าไปแน่นอนหลังจากนั้นอาทิตย์นั้นอาทิตย์ต่อมาจะได้ชมคอนเสิร์ตมักเบาแก่น้องแหม่มกับน้องมิมี่ love show แน่นอนสองพี่น้องพี่ร้องน้องเต้นน้องร้องพี่เต้นโอเคไหมจ๊ะน้องมิมี่ ถ้าโอเคส่งหัวใจมาด้วยอ่า แล้วก็เมื่อกี้นี่ก็ขอบใจทีมงานของอาจารย์เนาะที่เพิ่นเอาเพลงยะพอ Facebook ออกมาให้สู่สายตาของพี่น้องเฮาเนาะก็ถือว่าว้าว ถือว่าเป็นข่าวที่ดีเนาะแล้วก็เอามาให้เบิงแต่ค่อยๆขอบใจที่ว่าเพิ่นว่า น้องมิมี่บอกโอเคค่ะป้าเนาะ ว้าวแล้วท่านใดที่อยากได้สร้อยงามๆที่สวยๆนี่งามบ่เป็นไข่มุกนี่เป็น setting งามหลายพี่น้อง ถ้าเกิดว่าท่านใดอยากได้ก็สั่งสั่งซื้อหรือว่า support เนาะ support น้องแหม่มมาได้ เพราะว่าอย่างหลายคนก็บอกว่าโอ้ อันอยากเห็นแต่บ่เห็นของแท้อ่ะให้ดูตามนี้ไปนี่แหละท่านผู้ชม เพลงยาพอ Facebook เป็นมือของอาจารย์เป็นผลงานของอาจารย์เลนินปากสันฝากไว้กันละกันและท่านใดที่อยากได้เป็นตัวแทนนะเจ้ามื้อนี้ก็ได้ดูคาราโอเกะไปแล้ว อ่าเบิ่งสักรอบเจ้ามื้อนี้เป็นมือโปรโมท
เจ้าจังแม่นเป็นไห้ ข้าวแลงแกงไงเฮ็ดไว้ก็บ่มากิน ตอนสายยามใดทำท่าบ่ได้ยิน เห็นแต่อ้ายอินหน้าเฟซเป็นประจำ เจ้าเป็นไห้อีหลีบัดคนอยู่พี่อ้ายบ่อยากเว้านำ
เป็นใดเพลงเขาเว้าใส่น่ะเห็นบ่บัดคนอยู่ใกล้อ้ายบ่อยากเว้านำนั่นแหละ แม่นบ่ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการดูดีภาษากับน้องแหม่มเนาะสาวจันทวีสบายดีเด้อจันทวีเอ้ยลาวไอทีวีเนาะ อ่าเบิ่งดูว่าน้องไม่มีเขียนว่างามหลายป้าเป็นเงิน เป็นเงินหรือเปล่าจ๊ะ
ยามใดก็ไหลออกทางหน้าต่าง
มุกก็งาม หลายค่ะดีใจหมดนึกว่าชมป้างามเขินนั้นเนี่ย อ่ะ
เจ้าจังแม่นเป็นไห้
ระวังเด้ออ้ายค่อยสิตามไปซอย ขั้นข่อยเห็นอยู่กับสาวสำน้อยงามบ่ เห็นอยู่กับสาวสำน้อยค่อยสิสับเจ้าก้อยกับเฟซบุ๊ก เซตติ้งแท้เจ้า มาพร้อมต่างหู รายการดูดีสไตล์จะมีประจำวันอังคารและวันพุธและพฤหัสนะเจ้าทาง Facebook Live ทางรายการดูดีมีสไตล์กับน้องแหม่มแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ทาง YouTube และก็ลาวทีวีนะเจ้า
ข้าวแลงแกงไงเฮ็ดไว้ก็บ่มากิน ตอนใส่ยามใดทำท่าบ่ได้ยิน
แน่
เห็นแต่ อ้ายอินหน้าเฟซเฟซอินประจ
เพชรรัตดาสบายดีสบายดีเพชรรัตดาเนาะ ป้าก็งามอยู่แล้วอืมทำไมพูดเรื่องจริงเลยจ้าหนู
ำนางกดแต่ไหลอยู่น้ำเงิน
อ่าถ้าเกิดว่าน้องต้อยติดต่อเออเบกกี้บอกเพิ่นติดต่อทางอ่า Messenger ของ Facebook เด้อถ้าออกติดต่อมาไลน์เอ้ยแหม่มเบิ่งบ่ได้ตอนนี้เป็นแหม่มออกอากาศอยู่เนาะ ท่านใดอยากส่งข้อความส่งเข้ามาทาง Messenger ฝากข้อความมาได้นะเจ้าอ่ะท่านใดก็ฝากไว้แน่
เปิดยามใดก็ลอยออกทางหน้าต่าง เปิดยามใดก็ลอยออกทางหน้าต่าง
อ้ายเฮ็ดคือจังเป็นผู้บ่าวสำน้อย ไฟแจ้งบ่ท่านผู้ชม ค่อยสิตามไปซอย คันค่อยเห็นอยู่กับสาวสำน้อย คันค่อยเห็นอยู่กับสาวสำน้อยค่อยสิสับเจ้าก้อยให้กับเฟซบุ๊ก ท่านใดที่อยากจะคุยเข้ารายการโทรเข้ามาเนาะมีผู้ใดแน่ เพชรรัตดาอยู่ที่ไหนเอ่ยสมาชิกใหม่หรือเปล่าเนี่ย เพชรรัตดานะจ๊ะใครจะอยู่ที่ไหนตำบลไหนรัฐไหนทั่วมุมโลกตอนนี้กำลังเบิ่งรายการดูดีมีสไตล์กับแหม่มภาวดีจะมาพ้อกับพี่น้องเป็นประจำตอนแลงๆสิละห้าโมงแลงแคลิฟอร์เนียห้าโมงปลายๆบางทีก็ late น้อยๆนึงก็บ่ว่ากันเนาะถือว่ามาร่วมทักทายกันนี่ชีวิตคนคนไกลต่างแดนก็มีทางเดียวก็ได้อาศัยทาง โทรศัพท์น้อยๆนี่แหละมาเป็นหน้าจอให้เป็นสื่อให้สื่อความคิดฮอดคิดถึงกันนะเจ้าอ่ะ อย่าลืมเจ้าเราจะมาพบกันแบบนี้อยากฟังเพลงอยากขอเพลงถ้าน้ำมันมีเสียงก็จะร้องถ้ามีไทม์ก็จะมาร้องหรือว่าท่านผู้ชมที่เบิ่งอยู่บ้านบ่มีโอกาสได้ไปช้อปปิ้งสาวแมมหรือว่าลูกแมมแม่อยากเบิ่งไข่มุกสอยมุกเป็นจังใดแม่อยากเบิ่งสอยเครื่องประดับแบบไทยๆยิ่งตอนนี้เป็นวันแม่ที่จะมาถึงเนาะวันแม่วันแห่งความรักที่แม่ลูกๆจะต้องแสดงความรักให้แม่และ ก็บางคนก็อยากจะซื้อเครื่องประดับแบบไทยๆส่งให้กันก็สามารถส่ง Messenger มาทาง Messenger ทาง Facebook น้องแหม่มได้ว่าอ่าอีแม่เพิ่นอยากได้ตัวนี้อ่าอย่าเว้าลาวได้ก็เว้าแล้วก็ขอบใจสบายดีพี่น้องทางแคนาดาเด้อที่ให้ความต้อนรับกลับมาแต่ว่าอีกบ่โดนนะเจ้าท่านจะได้เป็นเจ้าของคาราโอเกะซึ่งในอัลบั้มชุดนี้บอกได้เลยว่าทีมงานอีสตาไลท์เนี่ยตั้งใจผลิตต้องใช้เวลา เฉพาะไปถ่ายทำปากเส เนาะเจ้าอยู่วัดภูก้อนแล้วก็น้ำตกโอ้ไปหลายบอนพี่น้องไปแจ้งมาเลยว่าอยากจะให้แมมไปไซให้ติดต่อเนิ่นๆเนาะที่แน่ๆอย่าลืมนะเจ้าวันที่สองที่สามบุญไทยดำ Labor Day จะมาถึงท่านใดที่ยังไม่ได้จองปี้ฟ้าวจองแล้วก็บินมาพ้อกันนะเจ้าแล้ววันที่สบายดีไอภัยนอกจากจอร์เจีย